เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่แปลงสวยท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บรรยากาศดีวิวภูเขาครับแปลงนี้ ติดลำห้วยสาธารณะด้วย วิวภูเขาตรงนี้เขาโครงการช่างหัวมันนะครับ มีแบ่งแปลงนะครับสามารถแบ่งซื้อได้ เริ่มต้นที่ 200 ตารางวา แปลงละ 380,000 บาทต่อแปลงนะครับ 200 ตารางวา เริ่มต้น แล้วก็มีราคาขายแปลงติดห้วยสาธารณะ 750,000 บาทต่อไร่เท่านั้นเอง ติดลำห้วยครับ บรรยากาศดีใกล้แหล่งท่องเที่ยวราคาสุดคุ้ม แปลงติดถนนกว้าง 8 เมตรครับ ตัวที่ดินติดถนนกว้าง 8 เมตร แปลงละ 200 ตารางวา มี 6 ล็อก ราคาล็อกละ 400,000 บาท ก็มีหลายแปลงนะครับ หลายแปลง หลายขนาด หลายราคา หลายโซน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ ก็สามารถสายตรงเข้าไปได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สวยๆเลยทีเดียวนะครับ ห่างโครงการช่างหัวมันเพียงแค่ 800 เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากแก่งกระจาน 25 นาทีอำเภอหัวหิน 30 นาที ทุ่งโป่งกวางรีสอร์ท 600 เมตรเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ